พี่เห็น น้อง ต้องชะตา เสน่หา เสียยิ่ง เหมือนสอนมาปัก รักหญิง แอบมองควันนิ่งชะไม
มาเที่ยวกลาง กลางทาง มี อย่างหรือทัน ไม่รัก เคยพบกัน จะผูกสัมพันธ์ มันหมาย
พี่อยากทำความ รู้จัก จะขอทัก แม่คุณ
นี่พี่จะมาเกื้อหนุน น้องชอบสวดมนต์
ใช่ไหม
รู้ไหม
เบลเบลเบล
ฮะ มึงกลัวอะไร
ใครวะตัวสูงมากอะ
ที่ไผ่เขายืนบนหลัง บนเต็นท์นู่น
เอาหายไปแล้ว
นั่น มึงไปแซวเขาเอาซะลงเลย ยืนต่อเลยพี่ยืนต่อเลย
น่ากลัวสุด
พอให้หน่อย งั้นพี่จะพาเข้าวัด ให้พระ ท่านสัก น้ำมนต์
น้องคง จะร้อนเหลือล้น น้องโดนน้ำมนต์ไม่ได้
โดนน้ำมนต์ไม่ได้ งั้นพี่ขอถามถึงบ้านอยู่ที่ ไหน กัน อยากกลุ่ม
บ้านน้องอยู่ลึก ใคร หลุม อยู่ ตรงชุมป่าใหญ่
อยู่ในหลุม มีเบอร์โทร ไม่นั่น ไว้โทรคุยกันดีกว่า
พี่ต้องใช้จิต ภาวนา สัญญาจะมาหาได้
หน้าหมู่บ้าน คงมียามพี่จะไปถามหาบังอ่อน
ยามก็จะเห่าจะหอน แล้วเปิดโครนบ้านให้
ยามหอนได้ด้วย
พี่เริ่มหิวข้าว มืดค่ำพี่ขอแจ้งความประสงค์
ที่บ้านน้องใส่ ในกระทง แล้วมีคนส่ง
ใส่
เอามาให้
โอ้โห
โอ้
ดีนะนี่เขาเป็นหญิงไทยนะเนี่ย
เออหญิงไทย
กับข้าวอะไรนี่ต้องใส่กระทงใบตองซะด้วย
ใส่กระทงใบตอง
อนุรักษ์ของไทย แล้วมีคนมาส่งให้มีเดลิเวอรี่ด้วย
แล้วเวลา มีคนมาส่งให้กินในกระทง
น่าไป น่าไปกินนะ
แต่ถ้าเวลากินต้องกินตรงทางสามแพร่งนะ
ทำไมอ่ะ
เออเนี่ย
ไปกินที่บ้านเขาสิ
เออบ้านเขาอยู่ตรงทางสามแพร่งพอดีเลย มันเป็นที่คนผ่าน
ถ้าพี่อยากคุย กับเจ้า ทำอย่างไรเล่า ช่วยบอก
พี่ต้องจุดธูปหนึ่งดอก น้องขอบอกจำไว้
ถ้าหากพี่ไป
คงไม่ได้กลับ
ถ้าพี่ไปหลับ
คงไม่ได้ฟื้น
ทำไม พี่ไม่ได้ตื่น
คงไม่มีใครฟื้นสักฝ่าย
พี่อยากอยู่เคียง น้ำชื่น
มีแต่ ไม่ตื่น กับตาย